สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม J Channel ครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่สองเดือน มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่วันอังคารนะ วันนี้เรา ไม่สบายก็เลยไม่ได้ ไป เรียนนะ อาการดีขึ้นแล้วเป็นปวดท้องครับตั้งแต่เมื่อคืน ก็ ตั้งแต่เมื่อคืนตอนเย็นนู่น ได้นอนก็ประมาณเที่ยงคืนถึงจะได้นอนเพราะปวดท้องมากเลยครับ ก็วันนี้จะไป หาคุณแม่ในหมู่บ้าน เราก็ต้อง สู้ เดี๋ยว เดินตามไปหาคุณแม่ ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ กินข้าวให้ตรงเวลานะผมเนี่ยไม่ค่อยได้กินข้าวไม่รู้ก็เมื่อวานก็ กินซุกี้เข้าไปใช่ไหมครับก็ ก็กินถือว่าก็กินซุกี้กินอะไร แต่ว่าก็ปวดท้อง และปวดท้องแรงมากมันเหมือนเป็นแบบท้องอืดนะครับท้องเฟ้อ แต่มันก็ปวดแรงแรง มันต้องกินยา ถึงจะหายเนี่ย ก็ต้องนอนพักผ่อน ไปใน ไปใน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในหมู่บ้าน ไปหาคุณแม่ฮะ ปวดท้อง ปวดท้องเจ็บท้อง ไม่ได้ปวดท้องอื่นนะมันปวดท้อง นั่นแหละ มันท้องอืดท้องเฟ้อ แต่ก็ดีขึ้น ดีขึ้นนะแต่ก็ดีขึ้น กล้องสั่นไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง J Channel ด้วยนะครับ ให้มันได้หนึ่งร้อยคนก็ ติดตามให้ได้หนึ่งร้อย subscribe ก็ดีใจแล้วครับ หนึ่งร้อยเนี่ยไปหนึ่งพันก็จะยิ่งดีใจ โอ้ถ้าขึ้นหลักหมื่นได้นี่ก็เกินตัวแบบว่าสุดยอดมากแล้ว ถ้าได้หมื่นนี่ก็จะขอบพระคุณ มากๆเลย ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านโอ้โห สุดยอดเป็นสิบล้านร้อยล้านโอ้ มันก็จะ เป็นแบบมีความสุข นะ นี่ เข้ามาในหมู่บ้าน ก็อยู่ในเขตหมู่บ้านเป็นในเขตหมู่บ้านแล้ว นะฮะ เดี๋ยวอันนี้คือเขตหมู่บ้านเลย เนี่ยเขตหมู่บ้าน อันนี้ปวดท้องมากเลยเนี่ย แต่ก็อาการดีขึ้นดีขึ้นมากๆ ขอ ขอบพระคุณ ทุกคนนะครับที่ให้กำลัง ที่กดติดตาม ให้กำลังใจให้นะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่ กดติดตามให้ผมนะ ขอบคุณมากๆเลยครับ นี่ ไปหาแม่ ไปหาแม่ของเขาซอยนี้เลยเอ้ย พัดลมใหม่
แล้วเราจักรยานมาเสีย เอาหมูใส่เอาหมูใส่ตู้เย็นแม่
ได้พัดลมใหม่ พัดลมเก่าเสียจ้ะ
บ่ผูกว่าหมุนได้
พัดลมเก่าเสีย
บ่ผูกพัดลมมันบ่หมุนได้
เอามาเร็วๆมาเอาไป
เฮ้ยเอาพัดลมไปกินดีกว่า